สวัสดีครับ พบกับ MG Car Care Clinic นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกัน เกี่ยวกับประเภทของรถยนต์ EV ตัวแรกเลยก็คือตัว เราเรียกว่า BEV นะครับ BEV ก็คือตัวรถยนต์ไฟฟ้า 100%
สำหรับ BEV ของรถ MG เรานะครับ ก็มีตัว zsev และ mgep
ตัว PHEV นะครับ หรือตัว Plug-in Hybrid ก็เป็นตัว HS นะครับ Plug-in Hybrid นะครับ ตอนนี้ ของ MG เราก็มี 2 ตัว แต่ละผมจะมาแนะนำว่า ระบบรถไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ มีส่วนประกอบที่ต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามา ดูใน ตัวสไลด์กันดีกว่านะครับ จะได้เห็นภาพชัดเจนครับ เราเรียกว่า HEV นะครับ หรือมันย่อมาจากคำว่า
Hybrid Electric Vehicle
ตัวนี้เราจะเห็นว่าเหมือน EV เลย แต่หัวชาร์จไม่มีนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเครื่องยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้จะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าและเครื่องยนต์นะครับ ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ก็จะต้องอะไรครับ เติมน้ำมันด้วยนะครับ เราต้องเติมน้ำมันให้เครื่องยนต์ทำงานครับ เครื่องยนต์ขับเคลื่อน กับมอเตอร์ช่วยกัน 2 ตัวนะครับ เมื่อแบตเตอรี่หมดนะครับ มันไม่สามารถ ที่จะชาร์จได้นะตัวแบตเตอรี่ นะครับ จะถูกชาร์จกลับด้วยนะครับ การหมุนของมอเตอร์ที่ผมบอกว่ามอเตอร์มันสามารถเป็นได้ 2 อย่างนะครับ ในตัวเดียวกันก็คือมันเป็นมอเตอร์ได้ มันเป็น ตัวอัลเทอร์เนเตอร์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเครื่องยนต์หมุนมันก็จะทำการขับเคลื่อนมอเตอร์ด้วย มอเตอร์ก็ ส่งสัญญาณนะครับ หรือส่งกระแสไฟฟ้ากลับไปชาร์จที่แบตเตอรี่ได้นะครับ รวมถึงมันก็ หมุนล้อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น มันจึงประหยัดน้ำมันเพราะ 2 ตัวช่วยกันนะครับ เครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานแบบเดียว มันมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันไม่สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยออกแบบมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือตัว PHEV นะครับ P ย่อมาจาก plug-in นะครับ หรือ plug นั่นเองนะครับ
Plug-in Hybrid Electric Vehicle
ปลั๊กตัวนี้ สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกับ เมื่อสักครู่เลยนะครับ HEV นะครับ มีเครื่องยนต์ใช้น้ำมันได้ ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ ข้อดีของมันก็คือเมื่อน้ำมัน หมดเราสามารถวิ่งไฟฟ้าได้ เมื่อไฟฟ้าหมดเราสามารถ วิ่งด้วย น้ำมันได้นะครับ เมื่อมีทั้งสองอย่างทั้งน้ำมันทั้งไฟฟ้าก็2ตัวช่วยกันนะครับระบบทำให้การสิ้นเปลืองน้ำมันน้อยลงนะครับ
มันเลย
แล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ด้วยตัวมอเตอร์ นะครับ กลับไปที่แบตเตอรี่ได้เหมือนกันนะครับ เรามาดูส่วนประกอบและการทำงานของตัว BEV ก่อนนะครับ
BEV ย่อมาจาก Battery Electric Vehicle
อันดับแรกเลยเมื่อเราต้องการจะใช้รถเราต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับโดยการเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มหรือ ถึงปริมาณที่มันเพียงพอสำหรับการขับเคลื่อนนะครับตัวแบตเตอรี่ก็จะส่งกระแสไฟฟ้าออกมาให้ตัวควบคุมมอเตอร์ตัวนี้นะครับตัวควบคุมมอเตอร์ก็ทำหน้าที่ควบคุมการหมุนหรือความเร็วของตัวมอเตอร์นะครับตัวนี้มอเตอร์ก็จะหมุน ไปขับที่ล้อนะครับเมื่อตัวล้อเริ่มเคลื่อนที่นะครับรถยนต์ก็เคลื่อนที่ด้วยนะครับ BEV จะ ไม่ สามารถชาร์จ ด้วยเครื่องยนต์ได้เพราะมันไม่มีเครื่องยนต์นะครับมันเป็น รถไฟฟ้า 100% เพราะฉะนั้นมันจะต้องชาร์จเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่จะ อัดประจุเข้าไปในแบตเตอรี่ได้นะครับสรุปนะครับ MG เรามีทั้ง EV นะครับ Plug-in Hybrid นะครับแล้วก็รถน้ำมันเราก็มีนะครับดังนั้น MG มีรถหลากหลายรุ่นมากนะครับ ก็คลิปนี้นะครับมันเป็นการอธิบายการ ทำงานของตัว ระบบการทำงานของรถ EV นะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับถ้าชอบนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้ทีมงานของเรานะครับได้มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็ผลิตสิ่งดีๆออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ